มีเพียงเธอ มีเพียงเธอ ใจฉันมีแต่เธอ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับข่าวความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบมี สาม อัปเดตด้วยกันนะครับ อัปเดตแรกผลโหวต Theviralhits ถึงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจะทำการปิดโหวตแล้วนะครับผลโหวตล่าสุดในวันนี้น้องไรอัลกลับขึ้นมานำอีกครั้ง ก็หวังว่าแม่แม่ซีแฟนคลับจะช่วยกันส่งให้น้องเข้าเส้นชัยด้วยอันดับที่หนึ่งนี้นะครับ น้องมะปรางมีโพสต์วันนี้โหวตไวรัลวันสุดท้ายนะคะ ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ ฝากได้เลยนะคะ แม่แม่ซีแฟนคลับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ โค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ อัปเดตที่สอง thailandtopvote สองพันยี่สิบห้า น้องไรอัลยังอยู่ในอันดับที่สองนะครับ ปิดโหวต ยี่สิบห้า มกราคม หกเก้า
Sing the carols, feel the cheer. Holiday magic fills the air. Love and laughter.
อีกหนึ่งรางวัลที่น้องยังมีสิทธิ์คว้ามานะครับ และอัปเดตสุดท้าย น้องมะปรางมีประกาศขออนุญาตแจ้งปิดยอดโดเนทวันเกิดน้องแล้วนะครับ ยอดรวม สองแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสาม บาท และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบข่าวความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติ
Feel the magic, watch it grow. Holiday magic.